สวัสดีครับ คุณอาร์มพาชมนะครับ อี พี นี้ผมพามาชมนะครับ ถนนคนเดินแบบ New Normal นะครับ เป็นถนนคนเดินอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนนะครับ ข้างหอประชุมอำเภอโพนพิสัย และข้างสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพนพิสัยนะครับ เปิดขายทุกเย็นนะครับ วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ขายทุกวันทุกเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ เป็นต้นไปนะครับ ถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ มีสินค้านะครับให้เลือกซื้อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินต่างๆนะครับ เวลายามเย็นแบบนี้นะครับ มาซื้อของกินนะครับ อันนี้ครับเป็นร้านยำนะครับ ยำเมืองกาญนะครับ ยำสารพัดยำต่างๆนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ มีหลายเมนูให้เลือกนะครับ ส่วนร้านตรงข้ามนะครับ จะเป็นร้านสเต็กนะครับ มีสเต็กไก่สเต็กหมูนะครับ มีมากมายนะครับ มาเลือกได้นะครับ ร้าน gift shop นะครับ สินค้า gift shop ก็มีนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับเป็นร้านขนมปังนะครับ มีขนมปังก้อนละ ยี่สิบ บาทนะครับ มาซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นชาบูเสียบไม้นะครับ เป็นชาบูสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ส่วนร้านถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ หมึกใหญ่มากนะครับ สามารถมาซื้อได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นร้านขนมบ้าบินนะครับ ขนมโบราณนะครับ ชุดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขนมบ้าบิน ส่วนนี้ครับข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ร้อนๆ ข้าวจี่ทาปลาร้าทาไข่นะครับ อันนี้ สิบ บาทนะครับ ก้อนละ สิบ บาท ร้านต่อมานะครับ ร้านนี้ร้านหมึกย่าง ไข่หมึกย่างนะครับ อันนี้เพียงไม้ละ สิบ บาทเท่านั้นครับ อันนี้พ่อค้าการันตีความอร่อยนะครับ สิบ บาท สินค้าต่อไปนะครับร้านสลัดผักสลัดโลนะครับอาหารเพื่อสุขภาพทางตลาดเราก็มีขายนะครับ เรามาชมร้านถัดไปนะครับอันนี้เป็นร้านลูกชิ้นปิ้งบาร์บีคิวนะครับไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับ ย่างกันสดๆใหม่ๆนะครับแบบนี้นะครับมีบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่นะครับซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะครับอันนี้พ่อค้าย่างโชว์แบบนี้เลยนะครับ ย่างร้อนๆนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับมาซื้อได้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นอยู่ที่ถนนคนเดินอำเภอโพนพิสัยนะครับอันนี้ไก่ย่างนะครับไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะครับ ไก่ย่างร้อนๆนะครับนี่คือบรรยากาศ นะครับอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยของเรานะครับอันนี้ครับร้านลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับชุดละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับเลือกสรรได้เลยครับอยากกินอะไรนะครับ ต่อมานะครับร้านปลาหมึกนะครับตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทนะครับปลาหมึกย่าง ส่วนนี้นะครับเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายเราก็มีนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายสามารถเลือกรสชาติต่างๆได้นะครับชีสบอลทอดเฟรนช์ฟรายนะครับร้านนี้ ร้านนี้นะครับร้านห่อหมกทะเลนะครับห่อละยี่สิบห้าบาทสี่ห่อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีหลายอย่างให้เลือกนะครับมีกุ้งมีไข่แมงดามีรวมนะครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับส่วนของหวานก็มีนะครับอันนี้เป็นขนมสลิมลอดช่องนะครับก็มีให้เลือกนะครับ ต่อมานะครับอันนี้นะครับเป็นยำปลาแซลมอนนะครับเป็นแซลมอนสดๆนะครับหั่นกันสดๆให้เห็นเลยนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินโพนพิสัยนะครับดูครับอันนี้สดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับส้มตำขำขันนะครับสารพัดตำยำหอยนะครับอยู่นี่ก็มีนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับเป็นร้านขายต้มยำนะครับต้มยำทะเลนะครับลาบเป็ดลาบไก่นะครับมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ
ต่อมานะครับอันนี้เป็นร้านไก่ทอดนะครับไก่ทอดหาดใหญ่นะครับทอดกันร้อนๆแบบนี้นะครับน่ารับประทานมากนะครับตัวนี้ไก่ทอด ร้านถัดมานะครับจะเป็นร้านทอดมันกุ้งนะครับอันนี้ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับทอดมันกุ้งนะครับทอดกันใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้นะครับห้าชิ้นห้าสิบบาทนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินโพนพิสัยนะครับ ผัดไทยนะครับอันนี้เป็นผัดไทยหอยทอดนะครับผัดกันใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ ราคานะครับขึ้นอยู่ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับมีหลายอย่างให้เลือกนะครับอันนี้จีหอยนะครับจีหอยคอยอ้ายไม้ละสิบบาทนะครับซื้อสิบแถมหนึ่งไม้นะครับอันนี้เป็นแกงเห็ดนะครับและไส้กรอกนะครับ แกงเห็ดนะครับเป็นแกงเห็ดเพื่อสุขภาพนะครับตัวนี้แกงกันใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นร้านหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งนะครับมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อโคขุนย่างนะครับอันนี้ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับน่าอร่อยนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับมะม่วงน่ารับประทานมากเลยครับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นหม่าล่านะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ อันนี้หม่าล่า มีหลาย อย่างให้เลือกนะครับหม่าล่าเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ อันนี้ครับเป็นกระเพรานะครับ ผัดกระเพราถาดนะครับ อันนี้ ผัดกันใหม่ๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่ถนนคนเดินอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับของถนนคนเดินโพนพิสัยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรให้เลือกซื้อบ้างนะครับ ให้มาชมด้วยตนเองนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อาร์ม ทเวนตี้ Channel รายการคุณอาร์มพาชมทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook นะครับ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ